ใครเคยได้ยินเกี่ยวกับว่าคนสำเร็จส่วนใหญ่อะค่ะ จะต้องแบบหลังชนฝาก่อน ก็คือพูดง่ายเลยเหมือนคนล้มละลายก่อน และเราถึงจะมีแรงฮึด หรือเขาถึงจะมีแรงแล้วก็ผลักดันแล้วก็ทำไม่หยุดบ้างอะ จริงๆแล้วก็เป็น step นั้นก็มีหลายคนที่ประสบความสำเร็จเพราะตัวเองหลังชนฝา คือมันไม่สามารถทำอะไรได้และนอกจากลงมือทำแล้วก็ลุยอย่างเดียวค่ะ ไม่มีเขาเรียกอะไร มันไม่มีเวลาหรือไม่มีสิ่งที่จะต้องมาคิดแล้วว่าเฮ้ยไม่ทำก็ได้ ฉันยังชิวๆอยู่เงี้ย คือเขาเรียกอะไรอะคะ มันมีเส้นตายกำหนดไว้แล้วว่าเฮ้ยคุณต้องทำอย่างเดียว ถ้าคุณไม่ทำคุณตายแน่ๆ แต่ถ้าเราทุกวันนี้ค่ะ ยังมีเขาเรียกอะไรคะโอกาส หรือยังมีความยืดหยุ่นในชีวิตได้ค่ะ อยากให้ทุกคนลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้เลย ซึ่งการลงมือทำตั้งแต่ตอนนี้เข้าใจค่ะว่าบางคนเนี่ยยังมีงานยังมีอาชีพ และก็ยังมีเขาเรียกอะไรรายได้ที่จะรองรับชีวิตเราอยู่ หรือว่าสามารถเดินชีวิตได้อยู่ณปัจจุบัน แต่ถ้าคุณอยากจะให้ตัวคุณเองดีขึ้น หรือว่ามีรายได้มากขึ้น แล้วก็ น่าจะเขาเรียกอะไรเกษียณได้ในวันที่เราต้องการเกษียณเนี่ย คือมันต้องทำอะไรมากกว่าที่เราทำณปัจจุบันค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว อยากจะบอกค่ะว่าไม่ต้องรอให้เราหลังชนฝาหรือว่าแบบเราดิ้นไม่ได้หรือว่า คือเหมือนจะตายอยู่แล้วจะจมน้ำปิ่มๆจะขาดใจตายอยู่แล้วค่ะ และเราค่อยเขาเรียกอะไรมีแรงฮึด ทำได้ทุกอย่างทำได้ทุกๆทาง แล้วก็จะไม่หยุดทำก็อยากจะฝากไว้ค่ะว่าไม่อยากให้ทุกคนเป็นขนาดหลังชนฝาขนาดนั้นแล้วคุณถึงจะแบบเฮ้ยขยับตัว เพราะมองว่าแต่ละคนที่เขาผ่านจุดนั้นมาค่ะ คือความลำบาก มันเหมือนมุกดาค่ะเหมือนมุกดาเหมือนกันเหมือนพ่อแม่เหมือนมุกดาเหมือนกันว่าเฮ้ยตอนเด็กๆเรารู้เลยว่าพ่อเราเกิด ในครอบครัวที่ยากจนมากๆค่ะ เรารู้เลยว่าเงินทุกบาททุกสตางค์อ่ะมันสำคัญมากๆคือพ่อแม่เหนื่อยมากๆพ่อแม่รับจ้างรายวันนะคะและมีลูกตั้ง7คนคราวนี้ลูก7คนเนี่ยพ่อแม่เขาเลี้ยงอะค่ะคือ เขาไม่ได้มีธุรกิจเป็นของตัวเองไม่ได้มีร้านค้าไม่ได้มีอะไรก็แค่หาเช้ากินค่ำค่ะ คุณนึกสภาพสิคะว่าแบบเนี้ยคือเขาจะเหนื่อยมากเลยเพราะเขาต้องรับผิดชอบลูกเขาตั้ง7คน แบบเนี้ยคือเขาหยุดทำงานไม่ได้เลยค่ะ เท่าที่มุกดาเห็นพ่อกับแม่มาคือเขาหยุดทำงานไม่ได้แม้แต่วันเดียวค่ะ คือเขาต้องทำงานทุกวันเพื่อ หาเงินมาซื้อของหรือว่าอาหารให้ลูกปัจจัยสี่ให้ลูกแค่ปัจจัยสี่ยังลำบากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วอย่าให้เราอะเป็นถึงขนาดนั้นเลยอะค่ะ ทุกวันนี้ถ้าเรายังมีโอกาสหรือเรายังดีกว่าคนอื่นเนี่ย ถ้าเราอยากจะขยับขยายหรือทำอะไรอะทำในวันที่เรายังดีอยู่ดีกว่าทำในวันที่ เราแบบ ไม่สามารถที่จะแบบ มันคือหนึ่งเลยคือมันทั้งทุกข์กายทุกข์ใจอยู่แล้วค่ะเข้าใจว่ามันอาจจะเป็นแรงผลักที่ดีแต่บางคนอ่ะคุณก็เห็นไหมคะว่าบางคนอ่ะที่เขาแบบล้มละลายหรือว่าไม่มีเงินหรือโดนจ้างออกอ่ะบางคนเขาไม่ได้คิดได้หรือมีกำลังใจที่จะทำบางคนเขาฆ่าตัวตาย บางคนเขาหมดพลังหมดแรงไปเลยค่ะเขาคิดอะไรไม่ออกเลยเขาเหมือนว่าชีวิตนี้เขาอยู่ไม่ได้แล้วชีวิตนี้เขาจะมีชีวิตอยู่ยังไงอย่างเงี้ย คือถ้าคุณแบบเป็นอย่างนั้นแล้วคุณคิดได้คุณไม่ฆ่าตัวตาย ก็นับว่าโชคดีไปค่ะแต่มันจะมีสักกี่คนนะคะที่คิดได้แบบนั้นว่าเอ้ยไม่เป็นไรเรายังมีแรงเรายังมีร่างกายเรายังมีลมหายใจเรายังมีมือเรายังมีเท้าเราสามารถทำอะไรได้อีก คนในวันที่มันแบบมันจนต้ามันจนมุมบางครั้งมันก็คิดอะไรไม่ออกอันนี้ต้องเข้าใจแล้วก็เรียนให้ตรงๆแบบนี้เลย แต่ถ้าเราทำนะวันนี้วันที่เรายังสบายอยู่ก็คือเรายังมีช่องว่างที่จะแบบว่าเฮ้ยจัดสรรเวลาบางส่วนเหนื่อยก็จริงแต่ไม่ใช่เหนื่อยแบบขาดใจหยุดไม่ได้เลยอะไรเงี้ยค่ะอย่างน้อยๆเรายังมีโอกาสได้พักบ้างและเราก็ยังต่อได้หรือยังมีเวลาที่จะมาวิเคราะห์หรือทบทวนได้ว่าเราจะทำมันแบบไหนดีอย่างเงี้ยค่ะมันดีกว่าเวลาวันที่เราแบบหลังชนฝากระดิกไม่ได้ต้องทำอย่างเดียวตะบี้ตะบันทำเหนื่อยจนสายตัวแทบขาด พักก็ไม่ได้พักนอนบางทีมันนอนไม่ได้เพราะว่ามันต้องทำอะค่ะ มันต้องทำเพื่อหาเอามาแบบให้มันมีมากพอที่จะใช้หนี้ใช้กินใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ อย่าให้มันจนถึงขั้นนั้นเลยดีกว่าค่ะเพราะว่าบางคนคิดว่าเอ้ยก็คนส่วนใหญ่ที่ประสบความสำเร็จคนส่วนมากก็เหมือนหลังชนฝา อันนั้นมองว่าเขาบังเอิญ mindset เขาดีมากกว่าค่ะว่าเขาก็เลยพลิกตัวเองได้หรือว่า มัน mindset มันต้องดีจริงๆค่ะในวันที่เราตกอับจริงๆในวันที่เราแย่จริงๆในวันที่เราทุกข์จริงและเราจะดีดตัวเองขึ้นมา mindset เราต้องมองเรื่องพวกนั้นเป็นสิ่งที่เป็นโอกาสจริงๆเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้แล้วเรารู้ว่าเฮ้ยสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็หายไปแล้วเราสามารถที่จะ ดีดตัวเองหรือเขาเรียกอะไรเด้งตัวเองให้มันสูงขึ้นได้เราสามารถแบบมีได้อย่างเงี้ยค่ะ แต่คนส่วนใหญ่ที่เราเห็นไหมคะข่าวส่วนใหญ่ที่ออกก็จะเป็นแบบ เฮ้ยคนตกงานฆ่าตัวตาย คนล้มละลายฆ่าตัวตายมันจะมีสักกี่คนคะที่แบบเอ้ยยืนขึ้นมาได้ใหม่ ฟื้นขึ้นมาได้ใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยอยากจะบอกว่าถ้าตัดสินใจแล้วก็วางเป้าหมายชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยในอนาคตเราอยากเป็นยังไง หรือว่าเราอยากมีเงินเท่าไหร่และเราต้องทำยังไงบ้าง วางแผนแล้วก็ถามตัวเองให้ดีค่ะ เอาเป้าหมายตัวเองให้ชัดค่ะว่าตัวเองอยากทำอะไรมีเท่าไหร่ค่ะ และก็บอกเลยว่าหาเลยค่ะว่าสิ่งไหนที่คุณถนัดคุณชอบ และคุณก็ค่อยๆเรียนรู้แล้วก็ทำมันเลยค่ะ จัดสรรเวลาในแต่ละวันจะทำวันละ1ชั่วโมง2ชั่วโมงแล้วแต่คุณเลยค่ะ หลังจากงานประจำที่คุณทำอยู่หรือจากอาชีพหลักที่คุณทำอยู่ก็ได้ทำมันเป็นอาชีพเสริมแล้วเสริมมันขึ้นมาเลยค่ะ อย่าไปรอให้จนมุม ในวันที่จนมุมเราไม่รู้หรอกว่าเราจะตายหรือเราจะรอดค่ะ ฝากไว้ให้คิดค่ะ คิดให้สำเร็จกับครูมุกดา มุกดา Miracle Maker